สวัสดีครับพบผมเซลล์ชานนท์ครับ วันนี้พามาดูรถรุ่น Revo สองจุดสี่ ตัว Entry กันนะครับผมตัว Z Edition ไปดูกันครับผม คันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับผม ไปดูรอบคันกันครับ บรรทุกก็ดีขี่ก็ง่ายแต่งก็เท่ด้วยนะครับผม จัดโปรโมชั่นของเดือนนี้นะครับ ก่อนปีใหม่เลยนะครับผม ถ้าลูกค้าสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมที่ ศูนย์ แปด สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ หก ห้า หก แปด ครับกับเซลล์ชานนท์ครับผม ราคาอยู่ที่ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ดาวน์ที่ แปดร้อย บาทเท่านั้นครับผมผ่อนง่ายๆเลยครับ เจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบเก้า บาทครับผม โปรดีโปรแรงของเดือนนี้เลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้าตัว Z Edition ครับผม ออกง่ายผ่อนสบาย กับเซลล์ชานนท์สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ